ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับผมสวัสดิ์เครือพิมายนะครับผู้ดำเนินรายการนะครับผมวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมไปที่เขตเทศบาลตำบลบ้านผือนะครับผม เทศกิจออกตรวจร้านค้าขายของในที่สาธารณะเพื่อตรวจ ใบอนุญาตขายของในที่สาธารณะนั่นเองนะครับผม หาเทศกิจในอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะในเขตเทศบาลนะครับก็ลงตรวจสอบพื้นที่ว่าร้านค้าร้านขายมีใบอนุญาตขายของที่สาธารณะหรือไม่นะครับ พนักงานก็ลงตรวจสอบพื้นที่ทุกร้านค้านะครับผม ครับ ก็ เรา ติดตามเลยนะครับผม นะในรายการ เรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับเราไปดูภาพนิ่ง ที่สถานที่จริงนะครับผม นะฮะภาพแรกเราก็จะ ให้ดู นะครับ ภาพนี้ก็แล้วกันนะครับผม นะฮะ นะครับภาพแรกภาพนี้นะครับผมนะฮะ ก็อยู่ที่สาธารณะนะครับเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่นะครับ อ่าก็ลงพื้นที่ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมอ่างานเทศกิจนะครับสำนักงานนะครับสำนักปลัดเทศบาลใน นะครับโดยนายพยัพ ตะวงศานะครับ นักจัดการเทศกิจพร้อมผู้ช่วยเจ้าพนักงานเทศกิจ ได้ออกตรวจร้านค้าที่ขายของ ในที่สาธารณะนะครับเพื่อตรวจใบอนุญาตขายของในที่สาธารณะ นะ ให้ถูกต้องตรวจสอบความเรียบร้อยของร้านค้าและ ให้คำแนะนำ ในเรื่องความสะอาดนั่นเองนะครับผม นะภาพเหตุการณ์ ครั้งนี้เกิดขึ้นนะครับเจ้าหน้าที่ก็ได้ถ่ายภาพไว้นะครับผม นี่นะครับร้านค้าร้านขายนะครับขายของที่สาธารณะนะครับ นี่เพื่อเป็นประโยชน์นะครับผมเพื่อให้ความเรียบร้อยนะครับผม นะฮะ ให้ประชาชนได้เข้าใจการว่ามีใบอนุญาต ที่สาธารณะนะครับผม เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่นะครับตรวจสอบ ให้ความเรียบร้อยให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับผม นะทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้ ขาย อย่างเช่นในโซน หน้าโรงเรียนอนุบาลบ้านผือนะครับในโซนแล้วก็หนองน้ำนาคูนั่นเองนะครับผม นี่ที่เจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบนะครับผมนะร้านค้าร้านขาย นะครับก็ ไม่มีการรายงานว่าอ่า ร้านค้าใดไม่มีใบอนุญาตนะครับคงจะมีครบหมดนะครับผมหรือถ้าเกิดว่าไม่มีก็คงจะแนะนำให้ไป อขออนุญาตที่ ทาง สำทางงานเทศกิจสำนักปลัดเทศบาลนั่นเองนะครับผมนะฮะ คงจะตักเตือนแล้วก็ แนะนำไปนะครับ ก็ happy ดีนะครับร้านค้าร้านขายนะครับเจ้าหน้าที่ลงไปก็ให้การต้อนรับให้การร่วมมือเป็นอย่างดีแล้วก็ รักษาความสะอาดด้วยนะครับผม นะฮะ ก็ภาพก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับผมอ่า อ่าแม่ค้าแม่ขายนะครับผม ก็ขายได้ตามปกติถ้าเกิดว่าไม่ผิดระเบียบของเทศกิจนะครับนะฮะที่สำนักปลัด เทศบาล ได้ลงพื้นที่ เข้าไปดูความเรียบร้อยแล้วก็ความสะอาดนะครับผมในเขตเทศบาลตำบลบ้านผือก็ขอให้เป็นอย่างนี้ตลอดนะครับผมนะฮะก็ขอชื่นชมนะครับ ขอชื่นชม ทีมงาน เทศกิจนะครับสำนักงานปลัดเทศบาล โดยมีนายพายัพ ตะวงศานะครับผมนักจัดงานงานนะครับเทศกิจ นะครับพร้อมผู้ช่วยพนักงานเทศกิจนั่นเองนะครับออกลงพื้นที่นะครับในวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นั่นเองนะครับ นี่นะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับ นะฮะ ท่านผู้ชม นะครับผมที่ติดตามรายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับ เราถ่ายทอดสดผ่านเพจ Facebook แล้วก็ถ่ายทอดสดทาง YouTube ด้วยนะครับ ในเวลาเดียวกันนะครับผมถ้าเกิดอยากจะติดตามก็คลิกเข้าไปได้เลยครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ที่ หน้า Facebook แล้วก็เพจ Facebook นะครับ คลิกเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยนะครับตอนนี้ก็ถ่ายทอดสดอยู่นะครับผมในเพจบ้านผือทีวีนิวเรื่องเล่าข่าวบ้านผือแล้วก็ใน YouTube บ้านผือทีวีนิวนะครับ เราก็คลิกเข้าไปก็จะมีแล้วผมวางลิงก์ไว้ก็แล้วกันนะครับผมนะฮะเพื่อความสะดวกสบายนะครับเพื่อการเข้าชมนะครับผม ก็ขอขอบคุณร้านตัดเย็บเสื้อผ้าวราพรนะครับห้องภาพดีเจเจเอแคนตัสลุงเอบ้านผือนะครับห้องเสื้อวราพรตัดเย็บเสื้อผ้าสตรีชุดแบบฟอร์มชุดทำงานและชุดไทยฝีมือปราณีตเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด หนึ่งนะครับผมอ่ะวันนี้ก็หมดเวลาลงนะครับผมวันนี้ก็ขอ ลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ครับเรื่องเล่าข่าววันผือ ข่าวรายวันบ้านผือทีวีนิวเอชดีกล่าวคำว่าสวัสดีครับ